ลงอย่างรวดเร็ว คือจะลดลงอย่างค่อยเป็นค่อยไปอาจจะใช้เวลานานนับปีเลยนะครับ การปรับขึ้นอัตราดอกเบี้ยในระดับสูงเป็นประวัติการณ์ร้อยละสองตั้งแต่เดือนกรกฎาคมที่ผ่านมา ธนาคารกลางยุโรปหรือว่า อี ซี บี ได้ใช้มาตรการเข้มข้นในการควบคุมภาวะเงินเฟ้อซึ่งพุ่งแตะระดับร้อยละ สิบจุดหก ในเดือนตุลาคมที่ผ่านมานะครับก่อนที่จะผ่อนคลายลงเมื่อเดือนที่แล้วมาอยู่ที่ร้อยละสิบซึ่งก็จะยังคงสูงกว่าระดับเป้าหมายถึงห้าเท่าเพราะว่าเดิมทีเนี่ยกรอบอัตราเงินเฟ้อของเขาตั้งไว้อยู่ที่ประมาณร้อยละสองของทางฝากฝั่งของเขตยูโรนะครับ ซึ่งคาดว่าภาวะ เงินเฟ้อในเขตยูโรอาจจะขึ้นสู่ระดับสูงสุดแล้วแต่จะลดลงช้ามากเลยและอาจจะใช้เวลานานหลายปีนะครับที่ภาวะเงินเฟ้อจะลดลงอยู่ในเป้าหมายร้อยละสองของธนาคารกลางยุโรปแน่นอนครับว่าจะเพิ่มแรงกดดันในการใช้นโยบายเข้มงวดต่อไปจนถึงปีหน้า ขณะเดียวกันแรงกดดันจากท่อส่งก๊าซก็ยังคงมีอยู่โดยราคาพลังงานยังพุ่งสูงต่อเนื่องอัตราการว่างงานต่ำสุดเป็นประวัติการณ์และอัตราค่าจ้างเพิ่มขึ้นอย่างรวดเร็วโดยมาตรการกระตุ้นเศรษฐกิจของรัฐบาลเริ่มมีประสิทธิภาพในการรับมือกับนโยบายคุมเข้มของธนาคารกลางยุโรปด้วยรวมทั้งราคาพลังงานที่พุ่งสูงก็ได้ส่งผลกระทบต่อเศรษฐกิจในวงกว้าง ขณะเดียวกันภาวะถดถอยทางเศรษฐกิจซึ่งคาดว่าจะผ่อนคลายความกดดันของภาวะเงินเฟ้อตอนนี้เนี่ยถูกมองว่าเบาบางลงกว่าที่หลายฝ่ายหวั่นเกรงกันไว้นะครับ โดยการคาดการณ์ใหม่ของธนาคารกลางยุโรปเนี่ยก็จะมีการเผยแพร่ในสัปดาห์หน้านี้แล้วก็จะมีแนวโน้มที่จะแสดงให้เห็นครับว่าภาวะเงินเฟ้ออยู่เหนือเป้าหมายจนถึงปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด แล้วก็จะค่อยๆลดลงมาอยู่ที่ร้อยละสองในปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นั่นเองนะครับนี่ฮะมีการคาดการณ์บอกว่าใช้ระยะเวลาสักประมาณสองปีนะเรื่องของเงินเฟ้อก็จะลดลงเข้ามาอยู่ตามกรอบทั้งนี้ทั้งนั้นก็ต้องไปดูเรื่องของราคาพลังงานด้วยเพราะว่าถือว่าเป็นปัจจัยกดดันสำคัญ ในหลายๆประเทศของทางยุโรปเนี่ยนะครับเพราะว่า พอราคาพลังงานสูงขึ้นไม่ว่าก๊าซธรรมชาติหรือว่าน้ำมันก็ไปส่งผลกระทบต่อเรื่องของภาคการผลิตห่วงโซ่ สำหรับการผลิตด้วยนะครับว่าคือต้นทุนเนี่ยเพิ่มสูงขึ้นค่อนข้างที่จะเยอะพอสมควร
ใช่ค่ะ คุณหมูพูดคำว่าห่วงโซ่นี่กระทบจริง ๆนะคะมันกระทบไปทั่วโลกเลย
ครับ
เดี๋ยวพาไปดูเกาหลีใต้กันหน่อยนะคะ
อืม ครับ
มีเรื่องหนึ่งเนี่ยแหละค่ะที่เกี่ยวข้องกับเรื่องปากท้อง คือเงินเฟ้อเนี่ยส่งผล